เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองสมัครงานไปกี่ที่ก็ไม่มีใครรับ พยายามทำอะไรก็ล้มเหลว จนเริ่มหมดหวัง และตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีพอแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากชายที่ได้ชื่อว่า ถูกปฏิเสธมากที่สุดคนหนึ่งในโลก แต่เขากลับไม่เคยยอมแพ้ ชายคนนั้นคือแจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BrainPart พอดแคสต์ที่จะเป็นเหมือนพื้นที่ให้เราได้พักใจ ได้ปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆ ไหลผ่านไปในวันที่เหนื่อยล้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังความสำเร็จของเขา และเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผลักดันเขาให้ก้าวเดินต่อไป ในวันที่ไม่มีใครเชื่อ ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ชีวิตของแจ็คหม่าไม่ได้เริ่มต้นด้วยเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ ในวัยเด็กเขาเรียนไม่เก่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ตกถึงสองครั้ง และเมื่อเขาจบการศึกษา ประตูแห่งโอกาสก็ดูเหมือนจะปิดสนิทใส่เขา เขาเคยสมัครงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยถึง สิบ ครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธ เขาเคยไปสมัครงานที่ร้าน เค เอฟ ซี พร้อมกับคนอื่นอีก ยี่สิบสี่ คน มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ถูกปฏิเสธ แม้แต่การไปสมัครเป็นตำรวจก็ยังไม่ผ่าน ถ้าเป็นเราคงรู้สึกหมดหวังไปแล้วใช่ไหมครับ แต่แจ็คหม่ากลับมองเรื่องเหล่านี้แตกต่างออกไป เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังมีความหวัง สิ่งที่ผลักดันเขาให้ก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือความล้มเหลว และทัศนคติที่ไม่เหมือนใคร ข้อแรก เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะมองว่าการถูกปฏิเสธคือจุดจบ เขามองว่ามันคือบทเรียน ทุกครั้งที่เขาถูกปฏิเสธ เขาจะกลับมาทบทวนว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนาขึ้น ข้อที่สอง เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ในช่วงแรกที่เขาเริ่มต้นธุรกิจอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาทำเลย เขาต้องเผชิญหน้ากับการดูถูกและการหัวเราะเยาะจากคนรอบข้าง แต่เขากลับไม่หวั่นไหว เพราะเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า อินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนโลกได้ ความเชื่อนี้ทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อไปในวันที่ทุกคนมองว่าเขาบ้า ข้อที่สาม เขาไม่เคยกลัวการเริ่มต้นใหม่ จากความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แจ็คหม่าไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวัง แต่เขากลับใช้มันเป็นเชื้อเพลิง และความล้มเหลวแต่ละครั้งก็คือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง และแกร่งขึ้น จนกลายเป็นแจ็คหม่าที่เราเห็นในวันนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ ในช่วงที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องใหม่ในประเทศจีน แจ็คหม่าไม่ได้มองเห็นแค่โอกาสในการขายของออนไลน์เท่านั้น แต่เขามองเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น เขามองเห็นภาพของธุรกิจขนาดเล็กในชนบทที่สามารถขายสินค้าไปทั่วโลกได้ เขาเห็นภาพของคนธรรมดาที่มีโอกาสเท่าเทียมกับบริษัทใหญ่ ๆ เขามีวิสัยทัศน์ที่ใหญ่เกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ และนั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถโน้มน้าวให้คนอื่น มาร่วมทีมกับเขาได้ เขามอบความเชื่อให้กับทีมงานว่าพวกเขาไม่ได้แค่ทำงานเพื่อเงิน แต่พวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงโลก และช่วยเหลือคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ความเชื่อนี้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ทำให้ทีมของเขาสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ และนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง นั่นคือ ความเชื่อในสิ่งที่ทำ ผมอยากจะเล่าเรื่องที่อาจจะฟังดูแปลก แต่เป็นสิ่งที่สะท้อน mindset ของแจ็คหม่าได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่ง ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจอินเทอร์เน็ตของเขาในประเทศจีน แจ็คหม่าได้ไปที่หุบเขาแห่งหนึ่งที่เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump เขาไม่ได้ไปเพื่อแค่ถ่ายรูปสวยๆ แต่เขาไปเพื่อที่จะค้นหาความหมายบางอย่างจากหนังเรื่องนี้ เขาได้เล่าว่าเขาชอบประโยคที่ว่า ชีวิตก็เหมือนกล่องช็อกโกแลต เราไม่มีทางรู้เลยว่าจะได้รสชาติอะไร แจ็คหม่าไม่ได้มองว่าประโยคนี้เป็นแค่คำคมทั่วไป แต่เขาเชื่อในปรัชญานี้อย่างลึกซึ้ง สำหรับเขา ทุกความล้มเหลว ทุกการถูกปฏิเสธ ทุกปัญหาที่เข้ามา มันคือช็อกโกแลต ที่ไม่ว่ามันจะมีรสชาติหวานหรือขม มันก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่ทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์ เขาไม่ได้สนใจว่าช็อกโกแลตกล่องต่อไปจะเป็นรสชาติอะไร แต่เขาสนใจว่าเขาจะได้เรียนรู้และลิ้มลองรสชาติใหม่ ๆ อะไรบ้าง และนี่คือ mindset ที่สำคัญ การไม่กลัวที่จะหยิบช็อกโกแลตที่ไม่คุ้นเคยขึ้นมาชิม การยอมรับในทุกความเป็นไปได้ และการใช้ทุกประสบการณ์เป็นเครื่องมือในการเติบโต สำหรับใครที่กำลังหมดไฟ ผมอยากให้คุณลองมองชีวิตของเราเป็นเหมือนกล่องช็อกโกแลตดูนะครับ อย่ากลัวที่จะหยิบชิ้นต่อไป เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่ารสชาติที่อร่อยที่สุด อาจจะรอคุณอยู่ในกล่องนั้น ขอแค่เรากล้าที่จะลิ้มลองมัน ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ อยากให้ทุกคนที่กำลังหมดไฟ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอาจจะดูเหมือนเป็นความล้มเหลว แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง มันอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ได้นะครับ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้งที่เราล้มเหลว แต่อยู่ที่จำนวนครั้งที่เราลุกขึ้นสู้ต่างหาก ขอให้ทุกคนเชื่อในพลังของตัวเอง และอย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงในใจ เพราะทุกคนมีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ ขอแค่ไม่ยอมแพ้ หวังว่า BrainPart จะเป็นส่วนเล็กที่ช่วยจุดประกายพลังในตัวคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีวันที่ดีครับ